เพื่อนสนิทซาร่ายอมรับวาดิมขอตรวจ ดี เอ็น เอ จากกรณีที่มีข่าวออกมาว่าวาดิมนายแบบชาวยูเครนได้เรียกร้องให้นางแบบสาวซาร่าคาซิงกินีตรวจ ดี เอ็น เอ ลูกสาวน้องเอมิลี่เพื่อยืนยันว่าเป็นลูกของเขาจริงๆล่าสุดคุณน้ำแข็งเพื่อนสนิทของซาร่าได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวผ่านรายการรวมถึงเรื่องราวกับไมค์ พิรัชต์พร้อมด้วยทนายกิ่งศิรินรดาเหลืองวัฒนวานิชทนายฝั่งซาร่าและเต่าทีวีภูได้มาพูดคุยถึงข่าวคราวทั้งหมด คุณน้ำแข็งเพื่อนของคุณซาร่าอยู่ในสายเป็นเพื่อนกันมานานหรือยังน้ำแข็งตอบว่านานแล้วค่ะตั้งแต่สมัยเด็กๆเห็นเราออกมาโพสต์เพื่อปกป้องซาร่ากันไม่ให้พ่อลูกเจอกัน น้ำแข็งตอบว่าจริงๆเราจำ detail ไม่ได้เพราะเราค่อนข้างคอมเมนต์ปกป้องเพื่อนไปเยอะมากแต่หลักๆเลยที่คอมเมนต์ที่จะเป็นข่าวที่เป็นข้อมูลเท็จเรื่องการกีดกันขอยืนยันว่าไม่เคยมีเพราะซาร่าเปิดโอกาสให้คุณพ่อมาเจอตลอดเมื่อไหร่ก็ได้ เราก็ปกป้องในส่วนที่ไม่ใช่เรื่องจริงส่วนไหนที่เป็นเรื่องจริงเราก็ไม่ได้ยุ่ง เป็นไปได้ไหมเพราะซาร่ามีวาดิมเลยทำให้เรื่องราวแย่ลง น้ำแข็งตอบว่าคิดว่านะคะแล้วก็มีประเด็นที่ว่ากลัวซาร่าจะเอาเงินตรงนี้ไปดูแลน้องเอมิลี่ซึ่งมันก็ไม่จริงนะคะเพราะวาดิมก็ส่งเงินมาให้ตลอดแต่ช่วงนี้ส่วนใหญ่ครอบครัวซาร่าดูแลอยู่แต่วาดิมติดต่อตลอด ข่าวที่บอกว่าวาดิมอยากจะตรวจ ดี เอ็น เอ จริงไหม น้ำแข็งตอบว่าจริงค่ะมีเหตุผลนะ เราพยายามให้วาดิมออกมาพูดซาร่าอยากให้เขาอยู่เงียบๆแต่วาดิมไม่เข้าใจเขาก็ถามว่าถ้าอยู่ให้ไอเงียบ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะลังเลว่าเพราะอะไรใช่หรือไม่แต่จริงๆแค่อยากทำให้วาดิมไม่ได้โดนไปด้วย วาดิมกับซาร่ามี plan จะแต่งงานกันไหม น้ำแข็งตอบว่าหนูยังตอบไม่ได้เลยค่ะแต่การกลับมาเจอกันและคุยกันช่วงนี้ต้องมีแต่เขาไม่ได้หนีนะคะ เพิ่งคุยกันเมื่อวานน้องบอกว่าอีกสองเดือนอยากกลับมาแต่พอดูไปดูมาคงเป็นปลายปีหน้าเขาเห่อลูกเขามากจริงๆแต่ ดี เอ็น เอ ต้องตรวจเพื่อความสบายใจ วาดิมกับแม็กซ์เวลล์สนิทกันไหมน้ำแข็งตอบว่าจริงๆซาร่าค่อนข้างแยกไม่ให้แฟนใหม่กับลูกได้เจอกันแต่ก็มีเจอกันประมาณ สองสาม ครั้งน้องเขาก็เล่นกับวาดิมเหมือนพี่น้องเล่นกันสนุกสนุก วาดิมเขาพร้อมเป็นพ่อไหมเพราะอายุยังน้อย น้ำแข็งตอบว่าถ้าว่ากันตามตรงเขาคงไม่พร้อมนะคะ แต่ถามว่ารับได้ไหมตั้งแต่วันแรกเขารับได้ตั้งแต่วันแรกที่เขารู้เขาตั้งใจโฟกัสทำงานเพื่อหาเงินเตรียมให้น้อง